ทีวีอะดูแล้วบ้านช่องสะอาดไหมเนี่ยฮะ หัดลุกมาช่วยกันทำงานบ้าน จานชามเต็มไปหมดเลยเนี่ยฮะ
เยาวชนมีปัญหาครับ
ส่งฮอนฟุตตี้ไป
เอา จะเต้นกี่ลงกินหรือไงเนี่ยฮะ
ส่งฮอนซูเตอร์ไป
หนังสือหนังหา
มีไม่เคยอ่านเลยอ่ะต้องให้ด่าต้องให้ว่าไม่เคยได้ดังใจเลยนะจ๊ะ
จบสักทีนะครับ
ส่งฮอนคูไป
ฮอนสามความสดชื่นของคนไทย
ดูมันเข้าไปทีวีอ่ะดูแล้วบ้านช่องสะอาดไหมเนี่ยฮะ หัดลุกมาช่วยกันทำงานบ้าน จานชามเต็มไปหมดเลยเนี่ยฮะ
เยาวชนมีปัญหาครับ
ส่งฮอนฟุตตี้ไป
เอา จะเต้นกี่ลงกินหรือไงเนี่ยฮะ
ส่งฮอนซูเตอร์ไป
หนังสือหนังหา
มีไม่เคยอ่านเลยอ่ะต้องให้ด่าต้องให้ว่าไม่เคยได้ดังใจเลยนะจ๊ะ
จบสักทีนะครับ
ส่งฮอนคูไป
ฮอนสามความสดชื่นของคนไทย